อันนี้เป็นเซตสำเร็จนะคะ แปะพิกัดให้ด้านล่างแล้ว ใครที่ไม่มีก็สามารถหาอุปกรณ์ตามนี้แล้วมาทำพร้อมกันได้เลย ขั้นแรกเราจะมาพันที่คาดผมให้ฟูๆกันนะ เริ่มจากใช้ลวดสีขาวมาพับไว้ที่ด้านปลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆพันลวดให้ทั่วที่คาดผมได้เลยค่ะ พยายามพันให้ชิดติดกันนะคะ งานจะได้ออกมาฟูๆแบบทั่วๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้ที่คาดผมสีขาวขนฟูแล้ว ต่อไปเราจะมาทำตัวตกแต่งกันนะคะ เริ่มจากใช้ลวดมาพับให้เป็นสี่ทบแบบนี้นะ จากนั้นค่ะ ก็เอากรรไกรมาตัดหนึ่งทบออกนะ เพราะว่าถ้าเราใช้สี่ทบพร้อมกันเลยเนี่ย ลวดของเราจะหนาเกินไปค่ะ พอได้ลวดสามทบแบบนี้แล้วนะคะ ก็เอามาบิดค่ะ เพื่อให้ลวดขดกันเป็นเกลียวแบบนี้นะ ได้ลวดฟูๆหนาๆแล้ว ทำแบบเดิมกับทุกสีเลยนะคะ พับลวดเป็นสี่ทบ ตัดออกทบหนึ่ง แล้วก็เอาสามทบที่เหลือมาขดให้เป็นเกลียวค่ะ พอได้ลวดสี่เส้นแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะมาขดให้เป็นตัวอักษรตามต้องการเลยค่ะ สามารถใช้ที่คาดผมที่เราทำไว้เมื่อกี้ มาวางทาบได้ค่ะ จะได้กะขนาดได้ง่ายๆ พอขดได้ตามที่ต้องการแล้วก็ใช้กรรไกรตัดปลายลวดที่เหลือทิ้งได้เลยค่ะ ทำแบบนี้กับสีอื่นๆได้เลยนะ ได้ครบทั้งสี่ตัวแล้วค่ะ พอเอามาวางด้วยกันแล้วน่ารักมาก ทุกคนจะทำแค่นี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอยากจะตัดขนให้มีความสั้นแล้วก็ดูเป็นระเบียบมากกว่านี้เองนิดนึงค่ะ ก็ใช้กรรไกรที่มีอยู่นะคะ มาตัดขนตามต้องการได้เลย พอตัดขนเสร็จเรียบร้อยก็จะน่ารักประมาณนี้เลย ขั้นตอนสุดท้ายเอาตัวตกแต่งมาติดตรงที่คาดผม ลองเอาตัวตกแต่งที่ทำไว้มาวางทาบดูนะคะว่าจะวางในตำแหน่งประมาณไหน ชิดกันหรือห่างกันเท่าไหร่นะคะ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ใช้ลวดสีขาวมาทำให้เป็นโครงค่ะ เพื่อที่จะมาติดตัวตกแต่งนี้นะ เอาลวดมางอนะคะ ความยาวประมาณหนึ่งนิ้วชี้ค่ะ แล้วก็มาติดในตำแหน่งที่ต้องการนะคะ เราจะใช้วิธีการบิดลวดนะคะ ให้เป็นเกลียวๆค่ะ เพื่อยึดให้ลวดสองเส้นติดกันนะ แล้วก็ทำแบบนี้กับจุดอื่นๆได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาลวดนี้นะคะ มายึดในตำแหน่งที่ต้องการจะติดของตกแต่งได้เลยค่ะ และเพื่อความเนียบนะคะ เราจะมาตัดขนส่วนเกินตรงตัวยึดทิ้งด้วยค่ะ เวลาติดของตกแต่งจะได้ไม่มีอะไรเป็นส่วนเกินออกมานะ เดี๋ยวมันจะดูไม่สวยค่ะ จากนั้นก็เอากาวมาทาโครงให้ทั่วเลยนะคะ ทากาวเยอะๆได้เลยค่ะ งานของเราจะได้แน่นๆนะ ทาเสร็จแล้วก็ติดของตกแต่งลงไปได้เลย ตอนติดแนะนำให้กดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีก่อนนะคะ เพื่อให้กาวเซ็ตตัวค่ะ พอกาวเข้าที่แล้วก็ไปทำกับตำแหน่งอื่นต่อได้เลย ตรงส่วนของเลขศูนย์นี้นะคะ เราจะเอาโครงมาแอบไว้ด้านข้างนะ จะได้ไม่ต้องโผล่ออกไปข้างหน้านะ ติดเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ ขั้นตอนนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ ทุกคนสามารถเอาของตกแต่งค่ะมาติดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพิ่มความมุ้งมิ้งมากยิ่งขึ้น แต่ส่วนตัวเราชอบแบบเรียบๆก็เลยจะไม่ติดนะคะ เสร็จแล้วที่คาดผมฉลองปีใหม่ของเราน่ารักมาก พอเอามาใส่แล้วยิ่งน่ารักขึ้นไปอีกไม่ซ้ำใครแน่นอน ทุกคนลองไปทำตามกันดูนะคะ บ๊ายบาย
ririsu。